แบบบ้างนะ ถ้ามันไม่ออกแบบผิวมันจะออกชมพูชมพูไม่บึกบึน เขาเรียกว่าไม่ ไม่งามแบบควายไทยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม การจัดการนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่นำมาบอกเล่าให้พี่น้องครับ
พี่ครับ ไอ ตัวตัวนี้กี่ปีแล้วผม
ตัวนี้สี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่าแล้วครับ
ครับ
เป็นลูกใครเหรอครับผม
เป็นลูกเจ้าทองตีโตครับ
ลูกเจ้าทองแม่แม่แม่ชื่ออะไรเหรอครับ
แม่หูขาดของป้าแป๋วครับ
อ๋อป้าแป๋วที่กับพี่สาวนันโป๊ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ในอดีตครับ การดูขวัญนะ
เจ้าตัวนี้ชื่อเพชรอุทัยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
มันจะมีขวัญควายนะ
ประ ประจำอยู่ที่คอกไหนครับพี่
อยู่คอกต่อควายไทยครับ
สมัยก่อนเนี่ย
ต่อควายไทย
จะถูกกำหนดในตั๋ว
ใช่ครับที่อุทัยธานี
ที่อุทัยธานีเหรอ
รูปพรรณ
ครับผม
ตั๋วรูปพรรณก็เหมือน
อืม ใหญ่มาก
เหมือนใบเกิดนะใบเกิดของควายเวลาไปจด
ตัวนี้มีผลงานการส่งลูกไหมครับผม
จดทะเบียนเนี่ย
ก็เห็นลูกหลายตัวแล้วครับ
สมัยก่อนเนี่ยเวลาควายหาย
การใจลูกก็ดีครับ ใช้ได้กระดูกแข้งขา
จะแจ้งตำรวจ
มามาทางพ่อครับ
ตำรวจเขาเลยถามว่าควายคุณมีตำหนิอะไร
อยู่อยู่แถวไหนของจังหวัดอุทัยครับผม
อยู่อำเภอทับทันนะครับ
อ๋ออำเภอทับทัน
เราไม่ใช่บอกทะเบียนเลยนะ
อยู่อำเภอทับทันเลยครับ
สมัยก่อนต้องบอก
เดี๋ยว
ขวัญด้วยนะ
มีโอกาสผมขอเข้าไปรับชมได้ไหมพี่
มันมีขวัญอยู่ตรงไหนบ้าง
ได้ครับได้ครับ
อืม
จะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มีในตั๋วรูปพรรณ
ยินดีครับ
นะ
ใหญ่มากเลยนะผม
ขวัญที่หัวขวัญที่ข้างลำตัว
หัวกับกระดานเขาใหญ่มากเลยนะพี่
ขวัญที่บั้นท้าย
ครับ
ขวัญที่กลางหลังเนี่ย
เพชรอุทัยนะผม
ก็เหมือนเหมือนคนเรานะครับคนเราก็ต้องมีขวัญทุกคนนะ
โอ้ดูท่าเย็น
ขวัญจะอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ เลยกระหม่อมตรงกลางไปนิดหนึ่งนะครับอาจจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
นะครับ
ครับ
หรือขวัญบางคนอาจจะมีเกินหนึ่ง มีพิเศษขึ้นมาไปที่โรงพักหรือแม้กระทั่งไป จำนำนะให้ให้เงินจำนำ
เก้าล้านครับ
เก้าล้านเหรอครับผม
มีการปั๊มลายมือ
เก้าล้าน
กี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
สี่ครับ
สี่ปีส่วนสูงเท่าไหร่ครับผม
ก็จะมีความแตกต่าง ลายมือก็เปรียบเสมือน คิว อาร์โค้ด
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ตัวหนึ่งนะ
เกือบแล้วโอ้โห
คิว อาร์ โค้ดเนี่ยน่าจะเลียนแบบมาจากลายมือ
ดูนะผมดูหน้าอกเขาใหญ่มากเลยโหใหญ่อยู่
ครับ ครับ ไม่รู้ตัวตน ครับต่างกันนิดเดียวฮะ
หน้าอกเขาใหญ่มากเลยนะผม
บางทีเราดูไม่ออกนะคิว อาร์ โค้ดของแต่ละคนเนี่ย ในโทรศัพท์เรามันจะมีความแตกต่างกัน บางทีมองเผินๆก็เหมือนกัน
พี่ครับตัวนี้
ครับก็เหมือนลายมือครับจะมีความ
ตัวนี้ประจำอยู่ที่ฟาร์มไหนเหรอพี่
เป็น
วินนีฟาร์มเขาใหญ่ครับ
เกลียวก้นหอยที่แตกต่างกันนะครับ
ฟาร์มเดียวกับเจ้าไม้นะครับผม
ฮะ
ฟาร์มเดียวกันกับเจ้าไม้
ครับ
ความห่างความถี่ความหนา
ดูนะผม
จะแตกต่างกัน อันนี้ก็เช่นกันนะในเรื่องของ
หน้าเขากับกระดานเขาใหญ่มาก
ของควายนะครับก็
ตรงหน้าอกก็ใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่มากเลยหนาครับผม
โบราณก็จะมีขวัญมงคลขวัญอัปมงคล ก็ โบราณก็กำหนดไว้เหมือนกันว่า ขวัญตรงไหนดี
หนามาก
ขวัญที่เป็นอัปลักษณ์
เจ้าเก้าล้าน
แต่ว่าขวัญเหล่านี้ก็จะเป็นจุดที่ถูกบันทึกไว้ในตั๋ว ตั๋วรูปพรรณ ก็พยายามเอาข้อมูลมาบอกเล่านะครับ
พ่อปังแปดริ้วเหรอผม แม่แหม่มข้องไหนเหรอผม แม่แหม่มแม่เป็นสายอุทัยเหรอครับ
สักครู่นะคะเราได้แนะนำท่านกรรมการไปแล้วนะคะเรามารู้จักกับผู้ช่วยกรรมการค่ะสิบเอกเอกพงศ์ทองสุขค่ะตำแหน่งเป็นอาวุธสังกัดกรมรบพิเศษที่หนึ่งกองพันรบพิเศษที่หนึ่งค่ะ
นี่นะลูก คนคนโล่งๆหน่อยนะผมวันนี้เพราะว่า
ค่ะ
วันนี้คนโล่งๆหน่อยนะผมเพราะว่าไอ้วัว
เป็นผู้ช่วยผู้กรรมการ
วัวไปหมดแล้วนะผมเหลือแต่ควาย
จ่าเอกวิทยาอดทนเรือหลวงนเรศวรกองเรือยุทธการค่ะเป็นผู้ตามควายเข้าสนามนะคะ แล้วก็ท่านอานี่ค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ
นี่เหนื่อยมาตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> เหนื่อยมาสองวัน
และคุณณรินทร์ สิมมาค่ะทวินฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พี่ครับตัวนี้ชื่ออะไรเหรอ ทองสุกอ๋อ
ครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะคะ
เจ้าทองสุก
ทุกท่านมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับในการที่จะทำให้การประกวดเนี่ย
ตัวนี้สูงเท่าไหร่แล้วพี่
ดำเนินการไปอย่างราบรื่นนะครับ
เจ็ดสิบแปดกี่หกสิบแปด
ผู้ช่วยกรรมการตัดสินเนี่ยถ้าในวัวเขาเรียกว่า
ฟันน้ำนมได้ไหมครับ
ring man ring ก็แปลว่าวงนั่นแหละนะ
นี่นะผมเคยเห็นแต่ในสื่อออนไลน์
ring man ไม่ใช่ว่า
วันนี้มาเห็นตัวจริงแล้วนะผม
ลิงข้างบางชะนีนะไหม ring
อืม
ring แหวนหรือวงเนี่ยที่เป็นวง
หล่อมาก
ring man นะครับ ก็มีส่วนสำคัญมากนะต้องผ่าน การฝึกอบรมและเป็นโรงเรียนสอนนะครับเป็นโรงเรียนสอน ถึงจะมา เป็น ring man ได้มาเป็นผู้ช่วยกรรมการตัดสิน เป็นผู้ที่จะสื่อ กับเจ้าของสัตว์ นะครับ ท่านกรรมการนี่ ครับ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
ก็รอดใช่ไหม
คนบางมากเลยครับผมวันนี้
ยี่สิบเอ็ดครับ
สามสิบหก
สามสิบหก
อะไรลูก นี่นะผมหลับอยู่ครับผมตอนนี้ พี่ครับ ตัวนี้ใช่เจ้าตะวันฉายไหมครับ ใช่ครับ นอนสบายเลยนะผม ไปน้องนอนไปนะผม วันนี้คนน้อยมากเลยนะผมเพราะว่า อย่างที่บอกอะวัวไปหมดแล้วมันก็เลยดูโล่งๆแล้วผม ก็ ตอนนี้เขากำลังประกวดควายกันอยู่ แต่ผมพาทุกคนเดินมาชมบรรยากาศนะผม เพราะว่าข้างในอะคนก็เยอะอยู่นะผม นี่ให้ดูบรรยากาศนะผมเมื่อวาน เมื่อวานกับวันนี้นะผม นี่นะผม พวก รุ่นรุ่นนี้ก็กำลังเตรียมเข้าสู่สนามนะผม โทษนะ
มาแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับต้องฟังครับหมายเลขหนึ่งรุ่นโอเพ่นเพศเมียใช่ไหม หมายเลขหนึ่ง
รุ่นโอเพ่นเพศเมียนะคะหมายเลขหนึ่งเจ้าบุษราคำค่ะ จากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ค่ะ ตามมาด้วยหมายเลขห้าค่ะเจ้าทอแสงค่ะจาก ทุ่งนางฟาร์มควายงามเมืองเมืองพญาแลชัยภูมิค่ะ
หมายเลขสอง
อ่าหนึ่งมาแล้วสองนะคะเจ้าเพชรมณีค่ะ จากมะขามเท่าฟาร์มควายงามจังหวัดชัยนาทค่ะ
หมายเลขสาม
หมายเลขสามเพชรปุณพาค่ะจากที่เดียวกันเช่นกันค่ะมะขามเท่าฟาร์มควายงามค่ะ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่หงสาจากอเจริญยนต์ค่ะ
หมายเลขห้าแนะนำไปแล้วนะหมายเลขหก
หมายเลขหกนาปีค่ะจากสามจอฟาร์ม
ตามมาด้วยหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดหงทองจากสิริรักษ์ฟาร์มควายงามอุบลค่ะ
นี่ครับผมติดตัวนิดเดียว
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดเก้ากรัตจากเทพารักษ์ฟาร์มจังหวัดเลยค่ะ
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้าเทพธิดาจากดอนมหาฟาร์มมหาสารคามค่ะ
หมายเลขสิบ
หมายเลขสิบก้านตองชัยชนะฟาร์มโคราชค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเก้าประกายจากทรัพย์สีทองเพชรบูรณ์ค่ะ
นี่ครับผมจ่ายแล้วพี่อ้อมไม่ดีพี่
หมายเลขสิบสอง
สิบสองเกตเกล้าจากพิชิตฟาร์มเพชรบูรณ์ค่ะ
หมายเลขสิบสาม
สิบสามกำไรพิชิตฟาร์มเพชรบูรณ์ค่ะ
ถัดไปหมายเลขนะฮะไม่เห็น สิบหกนะ
สิบสี่มาเรียกคะ
สิบสี่อยู่ไหนครับอ่าสิบสี่มาแล้วอ่า
อ่าสิบสี่มาก่อนสิบสี่น้ำเพชรจากแลนาฟาร์มอุดรธานีค่ะ
สิบสี่มาก่อนครับ สิบสี่มาก่อน ตามมาด้วยสิบห้าครับ
สิบห้าใบเงินจากเพชรสุวรรณฟาร์มกำแพงเพชรค่ะ
ตัวถัดไปใช่เบอร์สิบหกไหมครับคุณสุภาพสตรีครับ หมายเลขสิบหกครับ
สิบหกน้ำเพชรจาก เพชรถากูลฟาร์มนครนายกค่ะ
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
พี่ครับ ไอเจ้า เจ้ามหาชนนี่อายุเท่าไหร่แล้วผม
สองปีหนึ่งเดือน
สองปีหนึ่งเดือนเหรอผม
ครับ
สูงสูงสูงเท่าไหร่เหรอพี่ตัวนี้ ร้อยห้าสาม แม่เขาเป็นแม่ถุงทองอยู่ที่ฟาร์มไหนเหรอพี่ บิ๊กไอฟาร์ม แข้งขาใหญ่มากเลยนะผม
โอ้ผักทีนะผักเคียงสิ
นี่ก็เป็นลูกก้าวเจริญอีกตัวนะผมที่อยู่ในงานนะผม
ครับ
บ่เป็นตาขี้เกียจกินแล้วเนาะนั่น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  ไปเบิ่งไหมไปเบิ่งไหม เนาะเนาะใส่กับเอามือคุย
นี่นะผมพวกนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าที่รอประกวดหรือว่าแบบว่าประกวดมาแล้วนะผม ตอนเนี้ยคือคนไปอยู่ในสนามหมดเลย อืม ก็จะมีแบบว่าพื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ยเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเดินเข้าไปดูในสนามอ่ะ อืมพา พาทุกคนเข้าไปดูนะผม แล้วก็พามาดูแบบบรรยากาศข้างนอก อืม เดี๋ยวจะพาไปเข้าเดินเข้าไปดูในสนามใหม่
เชิญกรรมการหน่อยครับ ก็หมายเลขสิบครับหมายเลขสิบ ถือว่าในรุ่น อายุ ขนาดนี้นะความสูง ความใหญ่ความยาวของตัวมีมาดีนะครับ ก็จะมีเรื่องขานิดนึงเนาะขาอาจจะดู ยังไม่ใหญ่ไม่ยังไม่ค่อย balance ตัวนะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับว่าถ้าประกวดควายอาจจะต้องแต่งกีบนิดนึงนะครับกีบที่มันยาวที่มันเกยกันเป็นเป็นลักษณะถ้ากีบยาวมากเนี่ยเวลายืนข้อขาจะออก จะขาหน้าขาหลังเนาะ ดังนั้นก็ตัวนี้ถือว่าเป็นเฟรมแม่ควายที่ดีแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าในแวดวงควายยุคปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแม่ควายเกรด A นะครับเกรด A สามารถพัฒนาต่อยอดได้เฟรมขนาดนี้อาจจะมีรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์แบบบ้างเราใช้ข้อพัฒนาได้นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ถ้าเป็นในรุ่นนี้ถือว่าเป็นเกรด A ระดับประเทศนะครับถ้ามีกระดูกตรงนี้นิดนึงติดนิดนึงก็จบแล้วครับครับขอบคุณมากครับ
ครับเนี่ย นี่ตัวตัวแม่เหรอวะเนี่ย อ่า
อย่างที่บอกพี่น้องนะครับควายรุ่นนี้นะครับควายรุ่นฟันน้ำฟันน้ำนมนะฮะรุ่นโอเพนหรือว่าเกินสองร้อยสี่สิบเนี่ยในนี้ดีทุกตัวนะครับ
คัดออกแล้ว โอ้สูงเนี่ย
พี่น้องดูเป็นแบบได้เลยครับถือว่าเป็นแม่พันธุ์เกรด เอ ในยุคปัจจุบันที่เราพัฒนาได้เลยนะครับแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับ
โอ้ สวยเลย
ครับถือว่ากระดูกแข้งขาดีนะครับแต่ในเรื่องของความโอเคเท่าไหร่หน้านิดนึงนะครับมีเท่าไหร่หน้านิดนึงแล้วก็ เรื่องมันท้ายนิดหน่อยนะครับอันนี้ถือว่าก็ต้องคืออย่างที่บอกว่าเนื่องจากในรุ่นนี้ผมเรียนให้พี่น้องทราบเลยว่ามีควายดีเยอะมากนะครับควายดีแบบ คือแทบแยกกันไม่ออกนี่คือ ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับว่าในอนาคตเนี่ย ควายบ้านเราเนี่ยจะมีมาตรฐานใกล้เคียงกันเหมือนประกวดบราห์มันเมื่อวานนะครับมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมากนะครับอันนี้ถือว่าอันนี้แม่พันธุ์เกรดเอ ในระดับนี้ด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณครับ หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่เนี่ยถ้าในสนามนี้ถือว่าน่าจะ น่าจะโครงสร้างเขาน่าจะสูง สูงอย่างที่สุดนะครับสูงอย่างที่สุดความลึกความยาวตัวคราวนี้แต่อย่างที่บอกว่า โครงสร้าง ต้องมาพร้อมกับความสวยงามความสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเรื่องเรื่องเขาเนาะ
เพราะมันยิงมันยิง
เรื่องเขาเนี่ย จะผมให้ดูกันนิดนึง ข้อเก้าเพราะมันก็เปิดเขาที่ข้อกระดูกแต่ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับความสำคัญในเรื่องของสะโพกนะครับสะโพกแม่อ่าแล้วถือว่าแคบแล้วมันตรงนี้มันจะสูงแต่ไม่เปิด
เขามันยิงไว้
นะครับอันนี้ก็ถือว่าอ่าอย่างที่บอกไปในรุ่นฟันน้ำนมรุ่นนี้ครับดูแต่ละตัวก็จะมาสมบูรณ์หมดอ่าอันนี้ก็สมบูรณ์แต่ว่าด้วยสรีระอาจจะยังไม่ถึงแค่ตรงนี้นิดเดียวครับอันนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์เกรดเอเช่นเดียวกันครับ หมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้าก็ถือว่าลำตัวดีครับลำตัวดีมากนะครับพื้นฐานอะไรดีนะครับแต่ว่าด้วย ด้วยเมื่อวัดเปรียบเทียบกับตัวอื่นที่อยู่ในสนามตัวนี้ก็ความสูงอาจจะด้อยกว่าเพื่อนนะครับเล็บดีครับเล็บดีข้อขาดีลำตัวดีนะครับแต่ เรื่องโครงสร้างโครงสร้างก็ยัง ไม่เท่าเพื่อนนะครับพัฒนาเป็นแม่พันธุ์เกรดเอได้นะครับขอบคุณครับ ครับตัวนี้ก็ ดีเช่นเดียวกันครับลำตัวสวยครับทีเดียวนะครับแต่เรื่องกระดูกโครงสร้างเนาะอาจจะยังไม่เท่ารุ่นที่ตัวในขณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเฟรมลำตัวสวย การเลี้ยงดีครับการเลี้ยงดีนะครับการเลี้ยงความสมบูรณ์ดีนะครับเติมโครงสร้างนิดหนึ่งก็จะสมบูรณ์ได้ครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็ ลำตัวสวยครับลำตัวสวยลำตัวสวยเรื่อง กระดูกแข้งขาก็ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นในรุ่นนี้นะครับก็อาจจะยังร่องกว่าเขานิดนึงนะครับการเลี้ยงดี ครับการเลี้ยงดี จะมีที่ท้ายๆแหว่งๆนิดนึงก็เก็บละเอียดนะครับถ้าเลี้ยงควายประกวดต้องดูละเอียดทั้งตัว ดูเรื่องโครงสร้างรูปร่างสีขนผิวพรรณด้วยเช่นกันนะครับก็ก็ พันธุ์เกรดเอในยุคนี้ครับ
ไม่มาไม่ได้เชิญไปแล้วมา เดี๋ยวเบิร์ตมามาพบปะสามประโยค นะ เชิญแล้วพี่น้องรอและรอเกอร์ไม่ได้ นะวันนี้เอาถามคำถามแรกก่อน วันนี้เอาควายมาประกวดไหม ออกไมค์ดิมาตอบพี่ทำไมสองคน
วันนี้ไม่ได้สวัสดีพี่น้องชาวควายนะครับ ก็ได้มาเที่ยวงานควายวันนี้ พี่น้องชาวควายมาเล่นควายเยอะๆนะครับ แล้วก็ราคาก็ให้ขายกัน แพงได้เนี่ยดีใจ แทนเกษตรกรนะครับ แต่ก็ให้มันจับต้องได้ ให้เขามือใหม่ที่เข้ามาเลี้ยงควาย เอ่อเข้ามาแล้วซื้อได้ ให้เขาซื้อแล้วแล้วเขาเอาไปเลี้ยง มีความสุขร่วมกันนะครับ ก็ปีนี้เห็นควายงามนะครับ รุ่นฟันน้ำนมปีนี้ใหญ่มากนะครับ เทียบกับสมัยก่อน เท่าที่ผมเล่นนะครับ ควายพัฒนามาดีมาก ใหญ่และสวยงาม แล้วก็ราคาแพงนะครับ ดีใจนะครับ ดีใจแทนเกษตรกรทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกคนก็แอบดูนะฮะนี่คือเสี่ยเบิร์ตสอยุทธวัฒน์นะครับ เดี๋ยวมีใครดังๆอยู่แถวนี้เอ๊ะไม่รู้ทนายเยม จากจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แถวนี้ไหมครับ จะได้มาเชิญชวนพี่น้องไปร่วมงานในวันที่สิบสามมีนา นะ แล้วอยู่ไหนแล้วดีเจกุ้งนางขึ้นเวทีหน่อยครับ มาเชิญครับมา อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเวทีตอนนี้ห้ามขึ้นเด็ดขาด นะครับ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะครับ มีทั้งนักร้องนะครับมีทั้งดีเจ มีทั้งตำรวจมีทั้งครูมีทุกอาชีพแหละครับพี่น้องมาเลี้ยงควายที่วันนี้ นะครับ
เนี่ยครับผมตอนนี้กรรมการท่านรองอเนกหรือคุณอาเนกกำลังให้คะแนนอยู่นะครับผมแต่ละตัว ให้คะแนนควายแต่ละตัว คลิปนี้ไอ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะเพราะว่าเพราะว่าจะได้ยินเสียงคนเสียงผู้ประกาศอยู่แล้วนะผม
ทนายเยมไม่อยู่ครับเชิญผู้กองเป๊ก บนเวทีหน่อยครับมาเชิญชวนพี่น้องไปประกวดควายที่อีสานเราเชิญ ถ้าพี่พูดก็มันก็ไม่เหมาะเพราะว่าเป็นคนถือไมค์เอาคนที่เลี้ยงควายนี่แหละมาบอกกล่าวพี่น้อง ตอนนี้ใครก็ตามครับที่เอาควายมาประกวดในงานนี้ไม่ประกาศเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่เอาเข้าประกวดก็มารับก่อนได้ตอนนี้อยู่ที่ข้างเวทีครับเจ้าหน้าที่ทำงานได้สุดยอดมาก นะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้กองเป๊กฐานะที่เป็น คนเลี้ยงควายจากภาคอีสานมาเชิญชวนพี่น้องนะครับพาควายไปประกวดที่อีสานเราครับเชิญครับผู้กองเป๊กตำรวจเลี้ยงควาย เจ้าของเจ้าช้างอุดรครับเชิญ
ครับผมก็สวัสดี พี่น้องคนรักควายครับที่มาในงานบึงสามพันครับก็คือดูจากการจัดงานงานนี้นะครับเป็นงานที่ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ มีคือ มี มีน้ำที่ แล้วก็มีเต็นท์ที่พักที่ ถือว่าเป็นงานที่ ก็ถือว่าเป็นงานที่คนรักควายมา จะจะชอบนะครับงานนี้
ใช่ครับ
เพื่อมีแหล่งน้ำที่สะดวกมีที่ซักควายที่สมบูรณ์แบบ
ที่สมบูรณ์แบบที่อาบน้ำควายเหลือเฟือ
ใช่ครับ
ห้องน้ำมีสองที่นะพี่น้องด้านขวามือของผมกับด้านซ้ายมือนี่เยอะมากสองห้อง
ครับแล้วก็ที่ที่สำคัญเลยมีแปลงปล่อยครับแปลงปล่อย
แปลงปล่อยข้างหลัง
ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าควายนี่เป็นอาหารไทย
ครับ
อย่างทางอีสานมาที่นี่ก็ ข้ามเขามา
ใช่ครับ
พอเขาได้ปล่อยแปลงปล่อยอะไรเขาก็ไม่เครียด
รู้สึกไม่เครียด
ถือว่าเป็นประทับใจมากประทับใจมากครับแล้วก็ส่วนเชิญชวนพี่น้องทางภาคทางอีสานใช่ครับก็ทางอีสานจะมีการจัดงานที่เดือน
ครับ เดือนมีนาคม
เดือนมีนาครับเดือนมีนาครับที่กาฬสินธุ์ครับก็จะเอางานนี้เป็นแบบอย่างครับ
ครับ เป็นแบบอย่าง
ครับเพื่อที่จะไปปรับปรุงให้ พี่น้องชาวควายเราเนี่ยประทับใจมากที่สุด
ครับ ก็วันที่สิบสามมีนาครับที่
ยี่สิบมีนาก็ที่
ที่ท่าสว่าง
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวควายครับไปร่วมให้กำลังใจกันครับถือว่าไปพบปะพี่น้อง
ครับ ถือว่าไปเอามือกัน ครับ ขอบคุณมากครับผู้กองมีอะไรจะสักเล็กน้อย
ครับ
อ่า ขึ้นหน่วยครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ เอ๊ะพี่น้องต่างจังหวัดเชียงใหม่อยู่แถวนี้ไหมครับ วันนี้เอาควายมาร่วม ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็เตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าภาพ จัดงานประกวดเหมือนกันครับ แต่ ทีท่าน่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวครับท่านอาจารย์ปรีชาครับ ช่วงหน้าหนาวแต่ยังไม่ได้กำหนดวัน วันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มีนาที่อุทัยธานี เท่าที่ทราบเบื้องต้นเมื่อกี้คุยกับพี่วินัย นะครับ ก็บอกว่า ยี่สิบหก อาจจะมีงานประกวดควายพื้นเมืองของอุทัยธานี ซึ่งก็คงไม่ธรรมดาแล้วระดับโลกแล้ว
ครับ
ยี่สิบเจ็ด นี้โอเพ่นให้กับพี่น้อง
ครับ
มีนาคมนี้ที่อุทัยธานีนะครับ
งานเทศกาลควายไทยครับ
ไม่รู้ปีนี้จัดปีเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ยผมจำไม่ได้
โอ้โห
หลายปีเนาะ
หลายปีครับหลายปี
เราไปตุ้มโฮมเนี่ยครั้งแรก
ครับ
ก็โอเคนะครับผม อืม ก็ตอนเนี้ย งานประกวดเขากำลังประกวดกันอยู่นะผมรุ่น รุ่น รุ่นฟันน้ำนมน่าจะเป็นรุ่นฟันน้ำนมตัวเมียนะผมแต่เดี๋ยว ใครได้แชมป์จะรายงานทางเฟซอีกทีนะผม ก็อย่าลืมนะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง เค เค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมบัก เค เค เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ผมจะไปที่ไหนหรือว่าอยากให้ผมไปรีวิวควายที่ไหนก็อย่าลืมนะผม นี่เลย ทักมาหาผมที่ Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้นะผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ไปละอืม